ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขึ้นชื่อของเรื่องการดำเนินการในเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะคุณผู้ชม จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางด้านของนายวิสิทธิ์เบญจพิทักษ์กุลนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประยุกต์สุดธัญรัตน์นะคะพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการและคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเข้าร่วมในการประชุมเพื่อติดตามความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อเสนอแนะในการดำเนินโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของการบูรณาการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดความมั่นคงในการดำรงชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียงในปัจจัยพื้นฐาน สี่ ประการด้วยกันโดยได้มีการครอบคลุมความมั่นคงทั้ง ห้า ด้านด้วยกันนะคะก็ได้แก่ความมั่นคงทางด้านอาหารความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยความมั่นคงด้านรายได้ความมั่นคงด้านสุขภาพและที่สำคัญความมั่นคงทางด้านสังคมค่ะ
การพูดคุยในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการพิจารณาเห็นชอบให้จัดทำเอกสารสรุปผลการขับเคลื่อนโครงการตั้งแต่การแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำรูปเล่มโดยขอให้หน่วยงานราชการต่างๆค่ะรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการที่ได้รับมอบหมายจัดส่งเลขานุการคณะทำการคณะทำงานนะคะนอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมนะคะได้มีการคัดเลือกหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นตามโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้มอบหมายให้ประธานด้านความมั่นคงแต่ละด้านพิจารณาเลือกหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นจำนวนหนึ่งหน่วยงานเพื่อรับโล่รางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในที่ประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่เก้าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด